สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะมาแนะนำป้ายสักคิ้วหรือโปสเตอร์สักคิ้วแบบเร่งด่วนสำหรับช่างสักคิ้ว ช่างทำเล็บหรือร้านต่อขนตา ที่จะเปิดร้านแบบเร่งด่วนเหมือนพัดแต่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ายังสั่งโปสเตอร์ไม่ได้ หายังไม่มี จะออกแบบแบบไหนก็ยังไม่รู้เลย เพราะการสั่งทำกว่าจะได้ก็นานเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขามีโปสเตอร์เหล่านี้ขายออนไลน์แล้วค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แบบนี้พัดซื้อมาเพียง 200 กว่าบาทเอง แล้วก็แถมส่งตรงถึงบ้านด้วยนะคะ รูปสวยตัวหนังสือชัดเจน เขามีให้เลือกหลายแบบหลายราคาหลายขนาดค่ะ คุณสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจพัดจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูได้ตามใจชอบค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบ แก้ไข ปรับทรงเติมสี หรือต้องการครีมลบคิ้วดำก็ทักช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดค่ะ